Uh, Saya kau dah kini tahu yang uh, Z 20 puluh mila kayu, kau baca enter, Upaya baru eh. Mau tali pe tiga kono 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 dulu eh. Uh, mai tengok anak umur eh. Uh, upe ni dale uh, hago dua lima kok. Dale po di ada pelaku keda eh. Kalau uh, malah di cai uh, tak mai cai kita berapa? Tak cai uh, tuan terdi berapa deh? Uh, okay. ไม่แตงเงาได้อันนั้นตุ่มแดงในบุหรี่เด้อประตูต้องมีเหลือกศษเยอะเลย <c oughs> สวัสดีครับน้าๆวันนี้ผมมากับเหยื่อฮันเตอร์ Z29 ฮะเหยื่อไม้เหยื่อตัวใหม่ของค่ายฮันเตอร์ฮะอ่ามาดูข้อจะดูฮะโอเคอ่าเหยื่อนี้อ่าราคาอยู่ที่250ฮะตามหาได้ที่ร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปฮะโอเคถ้าเกิดว่าขี้เกียจตามหาก็แชทมาหาผมเลยเลยหรือว่าทักไปหาเจ้าของฮันเตอร์เลยก็ได้ฮะโอเคครับเดี๋ยวมาชมฮะว่า อาสีเขียวของ Z29 นี่จะมีผลงานหรือไม่ฮะโอเคเดี๋ยวไปชมฮะ นี่ฮะเต็มสองเงี้ยงเลยฮะ đồ hạ mực cao nè ăn quả đây An ngồi Hãy subscribe cho kênh hunter dạy kupai kayu hok wak teh hanter deh. Mai ngah tali PE3 kono pula. Tengok dah. Okey. Kalau gitu bagus. Ayo ayo ke amalok deh.